คาราบาวไม่ยุบวงแล้วน้าแอ๊ดลั่นขอตายคาเวที คาราบาวไม่ยุบวงแล้วน้าแอ๊ดลั่นขอตายคาเวที จะอยู่จนกว่าจะตายหลังเพื่อนในวงเสียทุกคนกลับมาทึดสู้สัญญากันแล้ว จะอยู่ด้วยกัน จากกรณีที่ก่อนหน้านี้คาราบาวประกาศยุบวงจนทำให้แฟนคลับเศร้ามาแล้ว ล่าสุดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ที่ล้อมวงมันสตูดิโอแอดคาราบาวกล่าวในงานแถลงข่าว เอ ดี Acoustic Concert ว่าตอนแรกจะเลิกเราเลิกจริงๆ เพราะพวกเราเจ็บป่วยกันแต่พอป๋าดุกเสียไปกลับคึดขึ้นมาอีกตายคาเวที แม่งเลยดีกว่าคิดว่าถ้าเราเลิกอยู่กับบ้านนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเป็นโรคซึมเศร้าแน่นอนแล้วศิลปินเป็นเยอะ เพราะเขาเคยโด่งดังเคยไปไหนมีคนห้อมล้อม จะขี้จะเยี่ยวต้องมีคนพาไปจะกินอะไรมีคนหาให้แต่พอเลิกเมื่อไหร่นั่งอยู่กับบ้านไม่มีใครมาดูแลคราวนี้ มันจะเริ่มป่วยแล้วจิตเนี่ย ไม่เลิกแล้ว ยังไงก็จะอยู่สัญญากันแล้วกับเล็กกับรี่พวกเราจะอยู่กับทุกคนจนกว่าใครจะตายไปก็หาคนมาแทน ถ้าผมตายไปก่อนโอเคคงต้องเลิก ส่วนเลือกรับงานอย่างไรนั้นแอดคาราบาวกล่าวว่าตอนนี้เรารับงานลดลงเมื่อก่อนเราเล่นทุกวันตอนนี้สัปดาห์หนึ่งเราขอห้าวันพอเดือนหนึ่งก็ไม่เกินยี่สิบวันพอแล้ว จะได้มีเวลาพักผ่อนรับเฉพาะจังหวัดในปริมณฑลแต่ถ้าจะไปไกลเหนือหรือใต้ก็ต้องไปทีเดียวเลย จะได้ไม่ต้องเดินทางเพราะการเดินทางเป็นสิ่งที่พวกเราเป็นห่วงเพราะส่วนใหญ่เราไปโดยรถยนต์ไม่ค่อยได้บินไม่เลิกแล้วล่ะครับผมเองก็ไม่อยากเลิกแต่เมื่อตอนนั้นมันป่วยเองจริงๆนอนโรงพยาบาลสองคนนั่งเล่นสองคนแอดคาราบาวกล่าวว่าที่ผ่านมาตายไปแล้วคนหนึ่งในตอนนี้โอเคแล้วทุกคนกลับมาแข็งแรงถ้าจะทึดสู้ก็ต้องทำให้มันดีนะทุกคนก็สนุกสนานเล่นแล้วแฮปปี้เขายังมีดนตรีบำบัดกับคนที่ป่วยทางจิตเรากลับจะทิ้งดนตรีบำบัดกลับไปป่วยทางจิตตอนนี้ตนย่างเจ็ดสิบแล้วยังแข็งแรง อย่างไรก็ตามเชิญแฟนๆมาดูคอนเสิร์ตแอดบาวอะคูสติกอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ที่ตนจะทำแบบนี้เพราะไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ปัญหาคือต้องซ้อมหนักเพราะเพลงที่เลือกมาไม่ใช่เพลงที่เล่นปัจจุบันเพลงที่เล่นปัจจุบันนี้จับกีตาร์ก็เล่นได้เลยไม่ต้องซ้อมแล้วมันอยู่ในจิตวิญญาณแต่เพลงพวกนี้มันใหม่หมดเลยถึงแม้บางเพลงมันแต่งมานานแล้วสามสิบปีสี่สิบปีก็มีต้องมานั่งหรือขอบคุณภาพเพจ เอ ดี ดี บี โอ งานเข้า องค์กรพุทธศาสนาห่วงท่านพี่น้องหญิงเผยแพร่พิธีกรรมพลังบุญส่วนตัว งานเข้า องค์กรพุทธศาสนาห่วงท่านพี่น้องหญิงเผยแพร่พิธีกรรมพลังบุญส่วนตัวเชิญมารับฟังคำแนะนำข้อร้องเรียนวันนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ สิบหก กรกฎาคม หกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งชาติหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนากรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมแถลงข่าวกรณีองค์กรทางพระพุทธศาสนายื่นหนังสือร้องเรียนเรื่องภาพลักษณ์ทางพระพุทธศาสนาแก่กลุ่มอาจารย์น้องหญิงคลื่นพลังบุญ จากกรณีที่สื่อต่างๆเผยแพร่ทำความรู้จักน้องหญิงคลื่นพลังบุญให้ปรากฏในหลายด้านนำพลังบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์และพระโพธิสัตว์พุทธมารดาต่างๆนำมาเสนอในวิธีการบำบัดแนะนำสนทนาธรรมโดยมีหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาอยู่ด้วยเป็นอย่างมากประกอบกับพิธีกรรมความเชื่อที่เป็นส่วนตัวของกลุ่มพลังบุญดังกล่าวออกเผยแพร่ทางโซเชียลมากมายได้รับความสนใจจากผู้ชมอย่างมากได้มีพระเถระชั้นผู้ใหญ่และกลุ่มองค์กรพุทธศาสนิกชนหลายกลุ่มมีความวิตกเป็นห่วงในสถานการณ์ภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนาสำหรับผู้ที่ยังไม่มีความรู้อาจเกิดความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนในวิธีการสอนทางพระพุทธศาสนาได้และอาจเกิดอกุศลกรรมปรามาสคุณของพระรัตนตรัยเป็นอกุศลได้จึงเห็นควรให้มีองค์กรผู้แทนชาวพุทธทั้งพระและคฤหัสถ์ได้ยื่นขอเสนอแนะนำเรียกร้องให้กลุ่มพลังบุญดังกล่าวได้ปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอในโซเชียลและชี้แจงคำถามคาใจของพระศาสนิกชนหลายอย่างในวิถีความเชื่อของกลุ่มดังกล่าวจึงอยากสอบถามให้กระจ่างชัดเป็นรูปธรรมต่อไปในการนี้กลุ่มพลังบุญโดยอาจารย์และน้องหญิงได้ตอบรับในการเดินทางมารับหนังสือข้อเรียกร้องในนามองค์พระพุทธศาสนาจากสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศในฐานะหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนากรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมและนายแทนคุณจิตอิสระจะร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมกันเสริมภาพลักษณ์ทางพระพุทธศาสนาด้วย